กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม อำเภอดอนตูม บางเลน พุทธมณฑล พรรคก้าวไกลค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมาธิการนะคะ ที่ได้ใช้เวลาพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 นะคะ จนออกมาเป็นรายงานฉบับนี้นะคะ แต่ดิฉันมีประเด็นอยู่ค่ะ รายงานฉบับนี้หนามากนะคะ แต่ไม่มีตรงไหนเลยที่พูดถึงหมวด 1 บททั่วไปและหมวด 2 พระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งมีถึง 24 มาตรานะคะ แต่ในรายงานก็ข้ามไปเลย และไม่มีประเด็นใดที่จะพิจารณาศึกษา ในรายงานชวเลขแยกรายบุคคลนะคะ ขึ้นต้นมาก็เป็นหมวดที่ 3 เลย ดิฉันอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้อภิปรายนะคะ ว่าการพิจารณาศึกษาหาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 1 และหมวด 2 ไม่ใช่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือเป็นการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดนะคะ ดิฉันจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และต้องการเห็นสถาบันคงอยู่อย่างมั่นคงและสง่างามค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 1 และหมวด 2 อยู่หลายครั้งนะคะ ซึ่งนี่เป็นเรื่องปกติและสามารถแก้ไขได้ ตราบเท่าที่ไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ และไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐตามมาตรา 255 นะคะ ซึ่งมาตรา 255 ในหมวดการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ก็ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ท่านประธานคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ต้องมีการปรับให้สอดคล้องกับยุคสมัยด้วยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันมากมายนะคะ แต่แค่พวกเขาพูดก็ถูกกล่าวหาว่าคิดร้ายนะคะ มีการจับกุมดำเนินคดีมากมายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งเขาพูดด้วยความหวังดีต่อประเทศ แต่ก็ถูกดำเนินคดีค่ะ ข้อเรียกร้องของนักศึกษานะคะ ไม่ได้รับการตอบสนอง ตอนนี้พวกเขาขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการรัฐสภาค่ะ จึงต้องออกไปอยู่บนท้องถนนนะคะ ดิฉันจึงอยากตั้งคำถามว่าทำไมทางกรรมาธิการไม่ใช้โอกาสนี้พิจารณาเรื่องหมวด 1 และหมวด 2 ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราเป็นสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนใช่ไหมคะ เราก็ควรจะต้องรับฟังเสียงของประชาชนทุกกลุ่มค่ะ เพื่อหาแนวทางร่วมกันค่ะ อะไรทำได้หรืออะไรทำไม่ได้ ก็ควรจะมีการได้พูดคุยชี้แจงนะคะ ดิฉันก็สงสัยว่าทำไมถึงต้องข้ามไปเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเราสามารถพิจารณาได้ด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะมีเหตุผลมีวุฒิภาวะตั้งอยู่บนหลักการและความถูกต้องค่ะพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านมานะคะมีการแก้ไขหมวด1หมวด2หลายครั้งยกตัวอย่างเช่นรัฐธรรมนูญ2492นะคะมีการเพิ่มเติมบทบัญญัติเกี่ยวกับองคมนตรี รัฐธรรมนูญ2534นะคะมีการแก้ไขกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์นะคะจากที่ต้องให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบเปลี่ยนเป็นให้รัฐสภารับทราบค่ะ ล่าสุดนะคะรัฐธรรมนูญปี 60 ก็แก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์มาแล้วและนั่นเป็นการแก้ไขหลังการทำประชามติค่ะ ก็มาจากพระองค์ท่านที่มีพระราชกระแสรับสั่งนะคะว่าให้แก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด2อย่างเช่นเรื่องผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่จะทรงแต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้งก็ได้ซึ่งในการแก้ไขครั้งนั้นนะคะก็ได้มีการนำรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมาแก้ไข เพื่อนำร่างทูลเกล้าถวายไปแล้วนะคะนำมาแก้ไขและถวายขึ้นไปใหม่ ซึ่งจากที่ยกตัวอย่างมานี้ก็จะเห็นได้ว่าหมวด1และหมวด2แก้ไขได้ค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วอย่างที่ผ่านมาค่ะที่สสรนะคะปี 2539 ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 ก็ไม่ได้ตีกรอบว่าห้ามแก้ไขหมวดใดแต่อย่างใดนะคะดิฉันก็ไม่เห็นว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นจึงมีคำถามว่าหากต่อไปเนี่ยต้องการแก้ไขหมวด1และหมวด2แต่มีการล็อกไว้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรค่ะดิฉันคิดว่านี่เป็นการสร้างเงื่อนไขโดยไม่จำเป็นค่ะ ดิฉันต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่าการแก้ไขหมวด1และหมวด2ไม่ใช่การล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนี่เป็นเรื่องปกติที่ควรคุยกันได้ในสภาผู้แทนราษฎรค่ะในอนาคตถ้ามีการตั้งสสรและไปจำกัดการแก้ไขดิฉันคิดว่านี่ยิ่งเป็นทางตันค่ะ ดิฉันคิดว่าเป็นการดีด้วยซ้ำที่จะเปิดโอกาสให้สสรได้พิจารณาทุกเรื่องขึ้นอยู่กับสสรที่มาจากประชาชนและต้องรับฟังข้อเสนอของทุกฝ่ายทุกกลุ่มไม่ปิดกั้นใครนะคะรับข้อเสนอทุกอย่างมาก่อนแล้วมาพิจารณาด้วยเหตุและผลว่าอะไรทำได้หรืออะไรทำไม่ได้ค่ะซึ่งสุดท้ายแล้วเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองผ่านกลไกของสสรและการลงประชามติค่ะ ท่านประธานคะสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักอันเป็นส่วนรวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติค่ะดิฉันจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะดิฉันต้องย้ำตรงนี้และต้องการเห็นสถาบันคงอยู่อย่างสง่างามมั่นคงสมพระเกียรติค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะผูกขาดความจงรักภักดีและป้ายสีให้คนที่เห็นต่างเป็นพวกทำลายชาตินะคะ การพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างมีเหตุผล มีวุฒิภาวะ เป็นการคลี่คลายสถานการณ์การชุมนุมในปัจจุบัน ที่มีนิสิตนักศึกษาประชาชนออกมายื่นข้อเรียกร้องต่างๆมากมายอยู่นอกสภาค่ะ ดิฉันคิดว่านี่เป็นหนทางในการรักษาไว้ ซึ่งระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญและอยู่เหนือการเมืองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ครับ